โดยธรรมชาติวิชาภาษาไทยอ่ะเด็กจะมีความรู้สึกว่า ไม่อยากเรียนไม่สนุกมันก็เลยเป็นโจทย์ว่าจะทำยังไงให้เด็กรักแล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับอยู่โลกโลกหนึ่งของการเรียนครูก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเราใช้ละครเข้าไปสอดแทรกในเนื้อหาในบทเรียนหรือเกมบ้างอะไรพวกนี้มันจะทำให้เด็กมีความรู้สึกสนุกตื่นตัวแล้วก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะให้เขาได้จดจำเนื้อหาได้โดยไม่รู้ตัว ทีนี้ก็ได้มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ จะทำยังไงจะใช้วิธีการอย่างไรที่จะลองเอาละครหรือวรรณกรรมที่ถือว่าคลาสสิกสูงเป็นวรรณกรรมชั้นสูงที่ตัวละครมากมายเอาไปใช้ลองไปอยากไปทดลองดูว่า เด็กตัวนี้นึงเด็กเพียงอนุบาลเนี่ยจะเข้าใจไหมก็เริ่มต้นด้วยการว่าเอ้ยอนุบาลสามเสนนี่แหละเป็นกลุ่มเป้าหมายที่น่าสนใจเพราะว่าอยู่ใกล้เรามากที่สุดก็เลยตัดสินใจไปคุยกับคุณครู ระดับชั้นอนุบาลจากที่เข้าไปสังเกตพฤติกรรมเด็ก แน่นอนเด็กเล็กมาก เอ๊ะจะทำยังไงให้เด็กสนใจจะเอาอะไรเป็นตัวดึงดูดจุดสนใจเด็กเพราะว่าเด็กไม่รู้จักเราเลยเพราะฉะนั้นกิจกรรมแรกที่สำคัญที่สุดก็คือการละลายพฤติกรรมให้เด็กคุ้นเคยชินเกิดความเป็นธรรมชาติสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สวัสดีค่ะโอ้เก่งมากไหว้สวยมากเราจะมาสวัสดีกันด้วยเพลงดีกว่า อ่าสวัสดีทำยังไงคะสวัสดีสวัสดีวันนี้เรามา พบกันมือมาเจอกันพบกันเธอชี้ที่เพื่อนทุกคนเธอแล้วก็ฉันชี้ยังไงชี้เข้าตัวเราเองฉันมาอะไรกันลูกพบกัน สวัสดีสวัสดีเด็กไทยสวัสดีต้องยังไงคะก้มหน้าสวยๆเอาใหม่นะคะเริ่มสวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกันเธอและฉันพบกันสวัสดี หลังจากที่เราละลายพฤติกรรมได้แล้วก็เริ่มใส่กิจกรรมพื้นฐานละครเวทีเข้าไปด้วยการให้เด็กเล่น เรียนโดยสนุกโดยไม่รู้ตัวในกิจกรรมนั้นซึ่งได้แก่การจินตนาการ เล่นบทบาทสมมุติสมมุติว่าเราอยู่ในสวนสัตว์ แน่นอนสัตว์กับเด็กเนี่ยเด็กจะรู้จักก็ให้เขาจินตนาการแมวเดินยังไงลูกแมว อ่ะฟังนะถ้าคุณองบอกว่าอ่ะเราฟังเสียงกลองพอบอกให้ทุกคนเดินแมวก็เดินเดินเดินพอคุณองบอก freeze ไอ้แข็งตัวรู้จักคำว่าแข็งตัวไหม แข็งตัวคืออะไรลูกแข็งอ่ะอ่ะเอาถอยเป็นน้ำแข็งอ่ะถอยไปก่อนที่ถอยไปก่อนอ่ะสมมติว่าเต้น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 แข็งตัว ตอนนี้แข็งตัวไม่มีอนุญาตหายใจอย่างเดียวยิ้มได้แต่ไม่มีเสียงนะนี่คือเรียกว่าท่าแข็งตัวเข้าใจไหมคะอ่ะทวนใหม่หนึ่งสองสาม เอากล้ามกระดาษง่ายๆเออเออเต้นเลย
เร็ว
โอ้โอ้เดินเลยตามสบายปุ้ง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  ทำไงแข็งทำไงลูกแข็งทำไง
มีเสียงไหมคะ
อ่ายิ้มได้ยิ้มได้ อ่า ทำเป็นเหมือนหุ่นเราเคยรู้จักหุ่นไหมลูก หุ่นเป็นไงอ๋อแต่ตรงนิ่งเฉยเลยนะคะเก่งมากอูอยู่สุดยอดเลยปรบมือตัวเองอ่าเข้าใจนะคะ นี่เป็นการฝึกจินตนาการให้เด็ก คิดว่าตัวเองเป็นแมวเป็นหมูเป็นกบเป็นอะไรก็ตามแต่เด็กจะมีความรู้สึกสนุกเมื่อเด็กสนุกสนาน กับการที่ได้เป็นตัวละครตัวนั้น เราค่อยๆ เริ่มเข้าทำกิจกรรม ลองหลับตา เราลองนึกถึงจินตนาการว่าตอนนี้ เราไปเที่ยวที่ฟาร์ม ในฟาร์มมีเป็ดเดินมาทุกคนเป็นเป็ดลืมตาได้เดินตามสบายเลยค่ะเป็ดเดินยังไงเป็ดน้อยเดินไปหาอาหารกิน แข็งตัว ต่อไป ในฟาร์มมีกบตัวน้อยๆกระโดดมาในฟาร์มกบอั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 บแข็งตัว หมาเดินมา อ้อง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  แข็งตัว หมาแข็งตัวต่อไปยีราฟเดินมา โอ้ ยีราฟตัวไง ยีราฟวิ่งหน่อยยีราฟวิ่งหน่อย ปีด การที่ฝึกเด็กให้รู้จักคิดจากจินตนาการโดยเอาตัวเองเข้าไปเป็นตัวตัวนั้นสิ่งนั้นให้เป็นการฝึกสมาธิเด็กเพราะแน่นอนเด็กเล่นละครเด็กต้องมีสมาธิใช่ไหมคะพอมีสมาธิเด็กก็จะมีความรู้สึกเข้าไปในในตัวเองนั่นเป็นพื้นฐานของการที่เด็กจะขั้นต่อไปที่เด็กจะต้องเอาตัวเองเข้าไปในตัวละครที่เขาจะมาอาสาสมัครเป็นตัวละครในตัวนั้นๆในเรื่องรามเกียรติ์ค่ะวันนี้นะครูโหน่งเนี่ยนะจะมาเล่า เรื่องเออนิทานไหนนิทานหนูเคยฟังอะไรกันนิทานเรื่องอะไรบ้างลูก แม่มด แม่มดอะไรอีก กระต่ายกระต่ายโอ้โห เยอะแยะแต่นิทานที่คุณโหน่งกับพี่ๆจะมาเล่าให้พวกเราฟังวันนี้มันไม่ใช่นิทานธรรมดาเหมือนที่เราเคยฟังกัน เรื่อง รามเกียรติ์ว้าวเคยดูไหมคะ อ๋อรามเกียรติ์มีอะไรบ้างในนั้นน่ะ รามเกียรติ์มีอะไรลูก มียักษ์เนาะในรามเกียรติ์นี่มันเป็นเรื่องที่โอ้โหมีตัวละครเยอะแยะหนึ่งมียักษ์ยักษ์เดินยังไงทำท่ายังไงไหนลองทำท่ายักษ์สิยักษ์เดิน อะไรอีกมีตัวอะไรอีกภูเขา ภูเขาเป็นยังไง ภูเขาภูเขามีตัวอะไรอีก ลิงลิงทำยังไงลิง เจ๊ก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 อ้าวเดินเข้าจังหวะไหนลิงลิง เมื่อเด็กมีจินตนาการนะคะในตัวละครอะไรต่างๆเราก็เริ่มเข้าสู่กิจกรรมการเรียนการทำละครเรื่องรามเกียรติ์นะคะโดยการที่อาสาสมัครให้เขาว่าเออใคร ไหนใครสนใจอยากจะเป็นตัวละครอะไรบ้างเช่นตัวละครใน เรื่องนี้ก็จะมียักษ์มีลิงมีภูเขาพอเขาเข้ามาเสร็จปั๊บเราก็ให้โจทย์เขาก็คือว่าอ่ะหนูคิดเลยว่าลิงของในจินตนาการในความคิดของหนูเนี่ยจะเป็นอย่างไรช้างจะเป็นอย่างไรตัวละครต่างๆเด็ก คิดได้เต็มที่มีอิสระในความคิด เมื่อเด็กทำท่าทางได้ประกอบจังหวะดนตรีเด็กได้เรียนรู้ว่าเออเดินอย่างเงี้ยนะต้องเข้าจังหวะอย่างนี้นะเสร็จแล้วเราก็ ให้เขาได้ฝึก ทักษะในการเขียนการระบายสีนะคะซึ่งเป็นอุปกรณ์ ที่ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าการที่เด็กหัดทำหน้ากากอุปกรณ์ประกอบการแสดงนั้นเขาสิ่งที่ได้ก็คือเขาฝึกจินตนาการนี่อีกจินตนาการก็คือให้สีสันในตัวละครในหน้ากากของเขาค่ะหลังจากที่เด็กได้รู้พื้นฐานตัวละครได้เข้าใจจินตนาการว่าตัวละครตัวนี้มีอารมณ์มีความรู้สึกอย่างไรก็เริ่มเข้าสู่เนื้อหาการเล่าเรื่องด้วยการใช้การเล่าด้วยวิธีเล่าแบบนิทานสามารถให้เขาได้สื่ออารมณ์ความรู้สึกมีการแสดงร่วมกับเราก็คือเรียนปนเล่นพอมาถึงเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยตอนศึกมายราบเนี่ยเป็นตอนที่สนุก มีการเดินเรื่องของตัวละครที่สนุกสนานจะต้องประจนภัยไปพบอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายแล้วก็ด่านแต่ละด่านเนี่ยสนุกจะต้องมีการต่อสู้กันปะทะกันระหว่างตัวละครแต่ละตัวจึงมีความรู้สึกว่าเหมาะมากสำหรับเด็กอนุบาลสุดยอดเลย
วันนี้เราจะ เล่าเรื่อง โขน เรื่องรามเกียรติ์
ตอน
ตอน ศึกไมยราบและหนุมานไมยราบยักษ์ตัวใหญ่
เป็นกษัตริย์แห่งเมืองบาดาล
ใช่
บาดาลอยู่ไหนลูก อยู่ใต้น้ำ
ขึ้นมาบนบก
เออ
มาสะกดทัพไล่เวทมนต์โอมลึกกึกกึยโอม เพียง
อู้ อู้ กลัวไหม
หลับกันหมดทั้งกองทัพ
โอ้
มายาลาบเห็นเช่นนั้น ก็เลยเข้าไป เข้าไปอุ้มตัวพระรามแบก แล้วก็กลับเอาไปเก็บไว้ในเมืองบาดาลของมายาลาบ สักพักหนึ่ง ทัพของพระรามก็ตื่นฟื้น เอ๊ะ หนุมานบอกกับตัวเองว่า เฮ้ยนี่เราเป็นอะไรวะ ทำไมเราถึงได้หลับไป ตื่นขึ้นมาลุกขึ้น มองหาพระรามหนุมาน รู้แล้ว ว่าพระรามนายของเขานั้นถูกจับตัวไปหนุมานต้องมีลูกน้องด้วย
หนุมาน
เราลง
เริ่มเตรียมตัว
เรากระโดดลงมาในน้ำนะทำท่ากระโดดนิดนึงสองสามฮึบวางว่ายน้ำด้วยตุ้มตอมตุ้มตอมตุ้มตอมตุ้มพอแล้วมานี่เร็วเดี๋ยวยักษ์กินเดี๋ยวมานี่
หยุด
ใกล้ เสร็จแล้วลุกขึ้นสู้เร็วฮึบปึ้ง
อุ้ยอะไร
เจอยักษ์แล้วทำท่าอย่างนี้
เร็ว
อู้เกาด้วยจิ๊กกอกจิ๊กกอกจิ๊กกอก
เออเก้า
พวกเราพร้อม สู้เร็ว
ไป
ตุ้มตอมตุ้มตอม
อ่า
เดี๋ยวก่อนพวกเรา
ถอยมาถอยมา
ดูดิ ยักษ์มีกี่ยักษ์มีกี่ตัวพวกเรามีกี่พวกเรามีกี่ตัว
สามตัว
เราสามเขาห้าแถมเป็นยักษ์ด้วยสู้ได้ไหม เราต้องไม่ใช้กำลัง เราต้องมีเรามีวิชาหนุมานมีวิชาหนุมานต้องไล่เวทมนต์โอมมุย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 พลังบุรุษพลังบุรุษ
เออ หนึ่งหนึ่งสองสามครั้ง
ครั้งที่สองใหญ่ๆเลยโอมไป
อีก โอ้
ฮ่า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 
ชอบใจหัวเราะเลย
ด่านที่สองต่อไปเราเดินไป
เดินไปไม่ได้ไม่มีทางไป
อ๋อ
มีช้างยืนอยู่เต็มเลยช้างยักษ์ตาสีแดง
อุ้ย ช้างตาสีแดง
น่ากลัวมาก
แสดงว่าต้องโหดร้ายมากเลยพวกเราระวังตัวนะ
เต้นโชว์หน่อยช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ตอนแรกนะคะที่ที่ทราบว่าใช้โขนมาประกอบเราก็เอ๊ะจะทำยังไงเราก็สงสัยว่าถ้าโขนเนี่ยมันต้องเป็นท่าเฉพาะเอ๊ะเราจะใช้ใช้ประกอบได้ยังไงแต่แต่พออาจารย์มาเนี่ยเด็กเขาก็สามารถแสดงได้และเด็กเขาก็สามารถจดจำบทบาทของเขาเด็กก็ได้รับผลประโยชน์ที่ดีมากโดยเด็กเขามีส่วนร่วมในการแสดง
ครั้งแรกที่ได้ยินก็รู้สึกว่า จะ <laughs> นึกถึงภาพก่อนนึกถึงภาพว่าเด็กจะต้องแบบว่า เสียงดังเจ้าจ้าวคุมยากครับ ทีนี้ก็ต้องวางแผนว่าต้องทำยังไงถึงจะนิ่ง ถึงจะ ให้เขามาสนใจเรา ถ้าเราพูดอะไร ผมก็เตรียมการมา จะรู้ว่าเด็กเนี่ย ชอบหนึ่งเสียงเพลง สองชอบท่าทาง แล้วก็จะสอดแทรกเรื่องเอ่อการต่อสู้ เขาจะตั้งใจฟังมากกว่าการที่เราคุยธรรมดาหรือว่าสอนธรรมดาครับ
จากที่ได้ทำการวิจัยในครั้งนี้นะคะ สิ่งที่ได้ เพื่อที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนครูโดยทั่วไปนะคะแน่นอนเราสามารถนำวรรณกรรมชั้นสูงหรือเรื่องราวที่เกี่ยวกับไทยๆเอามาสอนเด็กอนุบาลได้โดยการใช้กิจกรรมการเรียนปนเล่นให้สนุกสนาน นะคะโดยที่เด็กสามารถเข้ามาร่วมในกิจกรรมของเราได้แล้วเขาจะก็เกิดการตื่นตัวสนุกแล้วเด็กสามารถเข้าใจถึงความรู้สึกอารมณ์ของตัวละครในแต่ละตัว แน่นอนค่ะครูทุกคนสามารถเอาไปใช้ในวิการเรียนการสอนวิชาอื่นได้ด้วยค่ะ